พี่อยากรู้ว่าในฐานะที่ซิ่งทำงานแสดงใช่ไหมอ่างานแสดงงานสอนว่าไป
ว่า
มองว่าการพักผ่อนเนี่ย คือส่วนหนึ่งของการทำงาน หรือคือการที่ เราหยุดโตอ่ะ
ไม่ใช่หยุดโตแน่นอน
อืม
แบบแน่นอน
มันเสียเวลานะ
แต่มันสำคัญนะ ซิ่งไม่ได้มองว่าเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานแต่ซิ่งมองว่ามันเป็นส่วนสำคัญ
อืม
ที่จะทำให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
อืมคือเอาประสบการณ์ตรงเลยอะ
อืม
ซิ่งอะเคยอยู่ในช่วงที่ซิ่งทุ่มทุกอย่างให้กับงานเต็มที่เกินไป
อืม
จนเป็นลมพิษ
อืม
เป็นอยู่เป็นเดือนหลายเดือนขึ้นเป็นเหมือนแผนที่โลกเลยพี่แก๊ปเข้าโรงพยาบาลไปฉีดยาเลยอะ
เพราะเราโฟกัสว่างานต้องเสร็จงานต้องเสร็จงานต้องเสร็จ
เพราะว่าพักผ่อนน้อยและเครียดแบบเครียดเกินไปมากๆอะตั้งแต่วันนั้นน่ะซิ่งรู้เลยว่าแบบ
อ่า
ไม่ได้อะเพราะว่าพอเป็นอย่างนั้นใช่ปะนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าซิ่งเสียงานเหมือนกัน
อ่า อ่า
ซิ่งทำงานไม่ได้ดี อย่างที่มันควรจะเป็น
อ่า
พยายามจะฝืนตัวเองเพื่อทำงานให้ได้ดีอะ
อ่า
แต่สุดท้ายมันแย่กว่าเดิมอีกอะ เพราะว่าซิ่งทะลุ limit ตัวเองที่ที่เป็นแง่ negative นะคำว่าทะลุ limit อะบางทีมันมัน positive ไงแต่อันเนี้ยเป็นเป็นรอบที่มันเป็น
อืม
negative ก็เลยรู้สึกว่าการพักผ่อนสำคัญซิ่งเตือนตัวเองบ่อยมากว่าการพักผ่อนสำคัญ
อืม
แต่แต่ก็ต้องระวังไม่ทำให้ตัวเองขี้เกียจแล้วพักผ่อนเยอะเกินไปจนแบบงานไม่เดินอันนี้ก็อันนี้เรียกว่าเป็นข้ออ้างให้ตัวเองแล้วเพราะงั้นการพักผ่อนอาจจะไม่ใช่ส่วนหนึ่งของการทำงานโดยตรงแต่เป็นส่วนสำคัญ
อืม อืมโอเค อืม
มาก